กางเกงในเอวสูงผ้าคอตตอนนะคะ ตัวละ 35 บาท 40 บาท มีเป็นมือหนึ่งและสภาพใหม่เหมือนมือหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนะ 35 บาทใหม่ๆ นี่เป็นผ้าทอ มันเป็นผ้ากระชับกระชับ มือหนึ่ง อันนี้ก็มือหนึ่งนะคะ เป็นงานผ้าทอ สวยๆ อันนี้รัดหน้าท้องมือหนึ่ง อันนี้เป็นงานผ้ามันเหมือนเกงวาโก้ค่ะ ราคา 35 บาท 40 บาทนะคะ มีให้เลือก ค่ะสนใจเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ได้ อันนี้ Uniqlo ค่ะ ทรงบอยนะ 35 บาท อันนี้จะเป็นแบบเอวสูงนะคะ อันนี้จะมีรองซับเป้าด้วย สวยๆ ค่ะลูกค้า เอวสูง มือหนึ่งนะคะ สินค้ามือหนึ่งญี่ปุ่นนะคะ ไซส์ใหญ่ก็มีนะคะลูกค้า